ช่องสวสูงวัยครูตุ่นเด้อจ้ะ มื้อนี้ครูตุ่นสิพากินป่นปลานิลเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มาป่นนำกัน แล้วก็กินนำกันนะคะเนาะ กับผักหลายๆ อย่างเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ มา <laughs> ป่นปลานิลนะคะเด้อ มื้อนี้เด้อ หอม กระเทียม พริก เอาไปคั่ว แล้วก็มาโขลก มาตำ พริกครูตุ่นใส่พริกหยวกค่ะ ที่จริงก็ใส่พริกหยังก็ได้เด้อค่ะเด้อ เผอิญครูตุ่นมีพริกหยวก พริกหยวกนี่ปลูกเองค่ะ หอม กระเทียม พริก เอาไปคั่ว หรือบางคนบ่อยากคั่วก็ไปต้มพร้อมกับปลาก็ได้ หรือนึ่งพร้อมกับปลาก็ได้ค่ะ ปลานี่ครูตุ่นนึ่งเอาเด้อค่ะนะ นึ่งแล้วมาแกะเอากระดูกออก เอาก้างมันออกจ้ะ เอามาตำใส่กัน ครูตุ่นซื้อปลานิล ซื้อแบบมันเป็นชิ้นที่เขาเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ เขาขายเป็นกิโล ซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้ เราสิป่นใส่น้ำก็ได้ หรือสิป่นแบบแห้งๆ ก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ป่นแบบแห้งๆ ก็ได้ ก็คือมีน้ำปลาร้าอยู่ ครูตุ่นนึ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ปลานิลน่ะ เผอิญครูตุ่นก็เลยเอาน้ำปลาร้าใส่เข้าไปนำ บ่ได้ยากค่ะป่น บ้านครูตุ่นนครพนมนี่เอิ้นแจ่ว แต่อยู่อุดรนี่บ่แม่นเด้อค่ะ แจ่วนี่คือแจ่วพริก แจ่วพริก แจ่วปลาร้า ก็แต่ละบ้านแต่ละท้องถิ่นนะคะเนาะ เอิ้นบ่คือกัน แค่นี้ก็แล้วล่ะค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะเนาะ มันหลายเด้เนี่ย ครูตุ่นจะบ่เอาหมดหรอก คือสิกินบ่หมดดอกค่ะ แต่ว่าครูตุ่นเอาก้างออกบ่หมด ใส่หอมจ้า หอมกะที่ครูตุ่นปลูกไว้นั่นแหละจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ป่นปลานิลค่ะ ป่นปลานิลกับผัก ยอดกฐิน ลิ้นฟ้า หน่อไม้หวาน มะระต้มจ้ะ ไข่ต้มค่ะ 2 ฟอง สำหรับคนแก่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ นึ่งฮ้อนๆ <laughs> นึ่งฮ้อนๆ จ้ะ โอ้ย อุตส่าห์สินึ่งข้าวเหนียว ใส่เตาแก๊ส นึ่งบ่พอวินาที แก๊สหมด เลยได้ใส่หม้อหุงข้าว หน่อไม้หวานครูตุ่นสะสมไว้ แล้วครูตุ่นเอาไปใส่ในช่องฟรีซไว้ เอามานึ่ง ใช้ได้อยู่ค่ะ มะระขี้นกก็ปลูกไว้ ขมหน่อยๆ ค่ะ พอดีแซ่บ อันนี้ก็ขม ลิ้นฟ้า แต่ขมแซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ อาหารมื้อนี้ได้ซื้อแต่ไข่กับปลาเลยค่ะเนาะ ยอดกฐินครูตุ่นก็ไปเก็บเอา เดี๋ยวไปซื้อหอยนางรมมากินด้วย เห็นยอดกฐินมันงาม จักสิตั้งกล้องจั่งใด๋ มันจั่งสิเห็นครูตุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดผู้เดียวค่ะ อยากให้ผู้ชมเห็นว่าครูตุ่นใส่โบนะค่ะเด้อ นี่โบสีชมพู โบนี่โดนแล้วค่ะ โดนแล้ว ตั้งแต่ครูตุ่นเกษียณใหม่ๆ เฮ็ดแจกหมู่พร้อม แซ่บแซ่บเด้อค่ะ แซ่บหลาย ทั้งยอดกฐิน ใหม่ๆ แต่กฐินน่ะเขาบอก ขนาดนี้ระวังเพลี้ย แต่ถ้าหน้าฝนน่ะโอ้ยแฮ่งงามกว่านี้ยอดใหญ่กว่านี้ ว่าสิตำบักแตงนำเด้อค่ะ มื้อวานย่าง ไปบ้านหมู่ ผ่านบ้านของเพิ่น สองผัวเมียดอกเพิ่นปลูกเพิ่นมักปลูก เพิ่นปลูกแตงไว้ ปลูกผักหลายอย่าง เพิ่นละเอิ้นเข้าไปชม เพิ่นก็เอาหมากฟักให้ แล้วเพิ่นก็พาไปเก็บหมากแตง ก็เลยคิดว่าสิตำหมากแตง คิดไปคิดมาแล้วโอ๊ะกินผู้เดียวสิหมดบ่ล่ะ ก็เลยบ่ได้ตำค่ะ เอาไว้มื้อใหม่ ข้าวเพิ่นก็เอามาให้ ผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นมีนาหลาย มีทั้งสวนยาง เลี้ยงทั้งงัว เลี้ยงงัวขายขี้งัว บ่แม่นเพิ่นขยัน วาสนาเจ้าของนั่นหวา เพิ่นลิขิตมาแล้วติให้เรามีส่ำนี้ แต่เรามีส่ำนี้เราสิรักษาไว้ได้บ่บุ อนาคต เราบ่รู้เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นจั่งใด เคยซื้อที่ อยู่ริมคลองไว้ผืนหนึ่ง90 กว่า 90 กว่าบ่ฮอดงานค่ะ งานหนึ่งมันมี100 ตารางวาเนาะเนาะ ก็ประมาณ90 กว่า แต่เป็นที่สวยค่ะ แต่ก็บ่สามารถรักษาไว้ได้ มะระขี้นกมันเป็นยาเด้อค่ะเด้อ ที่จริงว่าสิเก็บยอดมันมานำล่ะยังกินบ่หมด กินบ่หมดก็สิถิ้มซื่อๆเนาะค่ะเนาะเสียดาย ลิ้นฟ้าก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ ใกล้จะวายแล้ว ถ้ามันหมดเดี๋ยวนี้ครูตุ่นจะตัดมันลง เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ มะขามก็เริ่มใหญ่แล้ว ดกหลายมะขาม แต่หากส้มส้ม ส้มคักส้มแน่ มันข้าวติดมือ คนขยัน คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะข้าวเลยติดมือ ผู้ใดข้าวบ่ติดมือเขาว่าคนขี้คร้านเด้อ <laughs> แม่นบ่บุ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เว้าให้ม่วนซื่อๆ ผู้เฒ่าดอกหวาเพิ่นว่า มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำอยู่ว่าเพิ่นอยากให้ครูตุ่นน่ะ ร้องเพลง เฮ็ดคลิปร้องเพลงบ้าง บ่แม่นเพลงลูกทุ่งเดะค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับเด็กน้อย เป็นเพลงสำหรับเด็ก เพลงเก่าๆ ตั้งแต่เพลงสำหรับเด็กปฐมวัยนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสมัยนี้ ครูเราก็เป็นหยังบ่ค่อยมักพาเด็กน้อยร้องเพลง เปิดแต่ซีดี เปิดแต่ นั่นน่ะให้เด็กน้อย แต่ครูตุ่นว่าการร้องน่ะ มันให้ความรู้สึก ให้ความเป็นกันเอง มันดีกว่าการเปิดซีดีนะจ๊ะเนาะ คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาก็ พาลูกพาหลานร้อง ก็ดีนะสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ นะคะเนาะ ครูตุ่นสิ ลองอยู่ดอกจักเทื่อ เพลงเด็กสมัยเก่าเนาะสมัยคุณหญิงเบญจาเนาะ คุณหญิงเบญจาเพิ่นเป็น ปรมาจารย์ด้านปฐมวัยนะคะนะ ครูตุ่นน่ะสอนเป็นครูสอนปฐมวัยนี่แหละตั้งแต่บรรจุ จนเกษียณ สำหรับคลิปนี้เนี่ยครูตุ่นก็จะกินให้ดูแค่นี้ด้วยจ้ะเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แต่ครูตุ่นก็ไม่ได้ถิ่มเด้อ เดี๋ยวครูตุ่นกินต่ออยู่ค่ะ แต่จะถ่ายให้ดูแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งด้วยนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบาย